หลังจากที่เราทำการหมักหอยทะเลผ่านไปเกือบ1 เดือนนะครับ ปรากฏว่าขณะนี้ระบบหรือว่ากระบวนการย่อยสลายต่างๆ เขาก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับ ในถังนี้เราก็ใช้หอยทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหอยแมงภู่ นะครับ เราก็เอามาใส่ในถังขนาดนี้นะครับ ใส่ไปประมาณสัก น่าจะประมาณ 7-8 กิโลนะครับ แล้วเราก็ใส่กากน้ำตาล แล้วก็จุลินทรีย์ผงใส่ลงไป มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราผสมในถังหมักตัวนี้ก็คือขี้แดดนาเกลือนะครับ เราทำการใส่ลงไปด้วย ซึ่งในขี้แดดนาเกลือนั้นเขาก็จะมีจุลินทรีย์จากท้องทะเลนะครับ ธรรมชาติซึ่งมีความแข็งแกร่งพอสมควร เราเอามาหมักทิ้งไว้ เมื่อเราทำการหมักทิ้งไว้ประมาณ 3 เดือนหรือ 6 เดือนเราก็นำมาใช้ วันนี้เราจะเห็นสิ่งที่น่าทึ่งมากก็คือเรื่องของสปอร์นะครับ หรือว่าบอลลูนสปอร์ตัวนี้ เขาจะผุดขึ้นมาเป็นบอลลูนสปอร์ที่โตมากใหญ่มากนะครับ ปกติแล้วเราเคยเห็นบอลลูนสปอร์ในถังหมักนี่ก็จะขนาดเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ครั้งนี้โอ้ใหญ่มากเกือบเท่ากำปั้นเลยนะครับ เป็นสิ่งที่เราน่าทึ่งอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปใช้นะครับในช่วงหมดฤดูฝนนี้